วันนี้คิวจะพามาชมรถเข้าใหม่ประจำวันนะครับ วันนี้ไฮไลท์มากๆเลยนะครับ เพราะรถคันนี้ราคาถูกสุดๆ ไปเลยครับผม คันนี้เลยนี่ครับ โตโยต้ารีโว่ สี่ ประตูยกสูงนะครับ คันนี้ได้รุ่น E Plus นะครับ แล้วก็สีขาวเดิมโรงงานสวยกริบเลยนะครับ มาชมกันที่ตัวด้านข้างก่อนนี่ สีสันสวยงามกริบรถเพิ่งมานะ มีโป่งข้างให้เรียบร้อยแล้ว ภายในเบาะคันนี้นะครับ เบาะผ้าเดิมนะครับ ไม่มีขาดมีย่นนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังเกียร์ หก สปีดเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้สี่ประตูยกสูงต้องดูเบาะหลังด้วย เป็นรถครอบครัวเน้นใช้งานนั่นเองนะครับ มาดูกันที่ตัวด้านท้ายครับ ด้านท้ายมีกันชนท้ายให้ มีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ รถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับ และนี่คือรุ่น E Plus นะครับ ดูง่ายๆ ดูไฟหน้าเขา จะเป็นโปรเจคเตอร์ และข้างบนนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่คือรุ่น E Plus นะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ เดิมโรงงานนี่ผมสตาร์ทอยู่นะ นิ่งเงียบนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลล้วนนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ รถคันนี้การันตีเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับ เป็นรถสภาพสวยขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่ ประตูยกสูงนะครับผมราคาโคตรถูกเลยครับ